นี่มันก็ เถิบเถิบมาอีกนิดนึง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องลิน ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องลินค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ลูก
ไม่เกี่ยว
ไม่ได้ไลฟ์นานละจำไม่ได้ ขอบคุณนะคะน้องลิน คิดถึงค่ะ มื้อหนึ่งวันเกิดแม่อ้อยเด้อค่ะแม่อ้อยพามา ไหว้พระนำกันค่ะ หนูแม่ขอเก้าอี้หน่อยได้ไหมมานั่งตรงนี้ คิดถึงเหมือนกันขอบคุณค่ะขอบคุณน้องลินหนู ยกเก้าอี้มาตรงนี้ให้แม่หน่อย สวัสดีค่ะยายุพินขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ มันไม่ตรงตรงนั้นล่ะลูก
หน้าประตูเกิน
ขอบคุณค่ะขอบคุณ ยายยุพินขอบคุณน้องลินเดอร์ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะแม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องลินค่ะ มาไหว้พระใกล้บ้านค่ะสวัสดีค่ะแม่อ้อยคนสวย สวัสดีค่ะยายุพินขอบคุณนะคะ วันเกิดแม่อ้อยแม่อ้อยมาไหว้พระค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ มันก็ไม่ร้อนอ่ะลูกก็ดีให้นั่งพัดลม ขอบคุณเด้อค่ะผู้ใดว่างก็มาทักทายกันได้ค่ะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณยุพินจากน้องลินค่ะ ขอบคุณนะคะน้องลินขอบคุณมากค่ะ ตรงนี้ทำไมถึงขึ้นว่าชุมชนลูก มาดูให้หน่อยแป๊บหนึ่ง แม่ไม่ได้ไลฟ์นาน แม่จำบ่ค่อยได้ค่ะน้องลิน เนี่ยตรงนี้มาดูให้ กดไหม
แม่นตัว
ให้มันมีอย่างนี้แบบนี้แบบนี้หมดเลยอ่ะ
มันอัปเดตเอง
เหรอ <laughs> บ่ได้ไล่ โดนไล่ก็จำบ่ได้แม่น้องลิน มี หุ่นขี้ผึ้ง มีหุ่นขี้ผึ้งมีพระประจำวันเกิด มีหุ่นขี้ผึ้ง ค่ะ หลวงปู่ ที่วัดเหนือนี่ค่ะ เหมือนมากเลย ลิ้นก็บ่ได้ไล่ โดนคือกันแม่แม่นค่ะไม่ว่าจำบ่ได้ละค่ะน้องลิ้น พระประจำวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร หุ่นขี้ผึ้ง ไม่ไหวผ้ายางเบิงรอบๆค่ะ ประจำวันพุธแม่อ้อยเกิดวันพุธกลางคืนค่ะ รูปเหมือนได้สวยงามมากค่ะ ไปถ่ายคลิปให้ องค์ที่นั่งอยู่กับเสือ
ถ่ายแล้ว
เอาองค์เดียวก่อนนะทีละองค์ละองค์ก่อนนะลูก แล้วก็มาตรงนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณ ยายุพินค่ะ อันนี้ด้วยลูก ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณสมหมายนะคะ วัดเหนือค่ะตรงนี้วัดเหนือค่ะวันนี้วันเกิดค่ะ เลยมาไหว้พระค่ะวันเกิดค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะมื้อนี้วันเกิดก็เลย มาไหว้พระค่ะวัดใกล้บ้านค่ะ วัดเหนือค่ะ คุณยุพินทักทายคุณสมหมายนะคะ ยายยุพินทักทายคุณสมหมายค่ะ สวัสดีค่ะคุณสมหมายน้องลินทักทาย คุณสมหมายนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ไม่ให้ถ่ายรวมนะ เดี๋ยวยี่สิบนาทีก็พอ ขอบคุณนะคะแม่อ้อยขออนุญาตลงไลฟ์แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ